วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีที่สั่นสะเทือนวงการโซเชียลมีเดียและสร้างความหวาดผวาให้กับชายหนุ่มหลายพันคนในประเทศจีน คดีของซิสเตอร์หง หรือที่บางคนเรียกว่าป้าหงครับ ซิสเตอร์หงคือใคร และทำไมเรื่องราวของเขาถึงน่าตกใจ และควรเป็นบทเรียนให้กับพวกเราทุกคน วันนี้เราจะมาตีแผ่เบื้องลึกเบื้องหลังของมหันตภัยออนไลน์ที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนี้กันครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหงซายเจียว ชายวัย สามสิบแปด ปีชาวจีน ตัดสินใจปลอมแปลงตัวเองเป็นหญิงสาวสวย รูปร่างดี มีเสน่ห์ เพื่อล่อลวงผู้ชายผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ เป้าหมายของเขาคือการหาเหยื่อเพื่อมีเพศสัมพันธ์ และที่สำคัญคือแอบถ่ายคลิป การกระทำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งสองครั้ง แต่เป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบและดำเนินมาอย่างยาวนาน เขาเริ่มต้นด้วยการสร้างโปรไฟล์ปลอมบน Weibo ซึ่งเปรียบได้กับทวิตเตอร์ของจีน โดยใช้รูปภาพที่ดูสวยงามน่าดึงดูด เขาจะทักทายพูดคุยผ่านข้อความส่วนตัว และเมื่อเหยื่อเริ่มติดกับ เขาก็จะชวนย้ายไปคุยกันต่อบน Douyin หรือ TikTok เวอร์ชันจีน ที่นี่เองซิสเตอร์หงใช้เทคนิคขั้นสูง ทั้งฟิลเตอร์ปรับแต่งใบหน้า เอฟเฟกต์พิเศษต่างๆ จนภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแทบจะไม่มีเค้าโครงเดิมที่เป็นผู้ชายเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าเป็นการเนรมิตตัวเองเป็นคนละคน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเหยื่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ ลองจินตนาการดูสิครับว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังคุยกับหญิงสาวสวยคนหนึ่งบนโลกออนไลน์อย่างถูกอกถูกใจ และไม่เคยระแคะระคายเลยว่า แท้จริงแล้วอีกฝ่ายคือชายวัย สามสิบแปด ปี ที่ซ่อนตัวอยู่หลังหน้ากากดิจิทัลนี้ เมื่อเหยื่อหลงเชื่อซิสเตอร์หงก็จะชวนมาเจอกันตามลำพัง ที่น่าตกใจคือสถานที่ที่ใช้พบกันนั้น คือห้องเช่าส่วนตัว ซึ่งซิสเตอร์หงใช้เป็นห้องเชือด ที่นี่ไม่ใช่แค่การมีเพศสัมพันธ์ทั่วไป แต่เต็มไปด้วยกับดักที่ซ่อนไว้ ภายในห้องมีการติดตั้งกล้อง Wi-Fi ลับ ที่ซ่อนอยู่ในวัตถุธรรมดาต่างๆ ทั่วห้อง กล้องเหล่านี้บันทึกทั้งภาพและเสียงของเหตุการณ์ทั้งหมด โดยที่เหยื่อไม่รู้ตัว หลังจากการพบกัน คลิปวิดีโอเหล่านี้ไม่ได้ถูกลบทิ้งไป แต่กลับถูกนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่ผิดอย่างร้ายแรง ซิสเตอร์หงจะนำคลิปวิดีโอที่แอบถ่ายได้กว่า หนึ่งพันหกร้อย คลิปนี้ ไปเผยแพร่ในกลุ่มส่วนตัว ซึ่งมีสมาชิกจำนวนมากที่พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อเข้าถึงเนื้อหาเหล่านี้ โดยมีการเรียกเก็บค่าสมาชิกสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หยวนต่อเดือน หรือประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทไทย และที่น่าตกใจคือ มีรายงานว่ารับชำระเป็นสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเพื่อปกปิดร่องรอยทางการเงินนี่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและการวางแผนอย่างเป็นระบบของการก่ออาชญากรรมครั้งนี้ ลองคิดดูสิครับว่าจากการหลอกลวงผู้ชายเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน หากแต่ละคนอยู่ในกลุ่มเพียงไม่กี่เดือน รายได้ที่ซิสเตอร์หงสร้างขึ้นนั้นมหาศาลแค่ไหน และมันเกิดจากการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และการแสวงหาผลประโยชน์จากความไร้เดียงสาของผู้อื่นอย่างน่ารังเกียจ แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ คดีนี้มาถึงจุดแตกหัก เมื่อคลิปวิดีโอเหล่านี้หลุดออกมาภายนอกกลุ่มส่วนตัว และแพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ในจีนอย่างรวดเร็ว ภาพใบหน้าของเหยื่อปรากฏอย่างชัดเจนในคลิปเหล่านี้ สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตส่วนตัว ชื่อเสียงและความสัมพันธ์ของพวกเขา สิ่งที่ทำให้คดีนี้ยิ่งน่าตกใจและเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกคือ ประเด็นด้านสุขภาพครับ มีรายงานว่าผู้ชายถึง สาม คนที่เคยมีเพศสัมพันธ์กับซิสเตอร์หง ตรวจพบเชื้อ HIV เป็นบวก หากมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าซิสเตอร์หงเป็นพาหะของเชื้อ HIV และมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน การกระทำของเขาอาจเข้าข่ายการเผยแพร่เชื้อโรค ซึ่งอาจทำให้เขาต้องโทษจำคุกเพิ่มอีก สามถึงสิบ ปี นอกเหนือจากข้อหาเผยแพร่สื่อลามกอนาจารที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ ข่าวนี้สร้างความหวาดผวาอย่างยิ่งในหมู่ชายชาวจีน เพราะไม่มีใครรู้ว่าซิสเตอร์หงไปพบเจอใครมาบ้าง และเชื้อโรคนี้อาจแพร่กระจายไปในวงกว้างขนาดไหน ผู้หญิงจีนจำนวนมากถึงกับเริ่มค้นหารายชื่อผู้ชายที่คาดว่าจะเป็นเหยื่อ และพบว่าสามีหรือคนใกล้ชิดของตนเองก็อยู่ในรายชื่อเหล่านั้นด้วย เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของชีวิตในโลกออนไลน์ ที่เพียงแค่ความเข้าใจผิด ความเชื่อใจที่ผิดที่ผิดเวลา อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายถึงขั้นติดเชื้อร้ายแรง และทำลายชีวิตทั้งชีวิตได้ คดีของซิสเตอร์หงเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับพวกเราทุกคนครับ มันเตือนให้เราตระหนักว่าในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้า และโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมาก สิ่งที่เราเห็นบนโลกออนไลน์อาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป รูปภาพที่สวยงาม โปรไฟล์ที่น่าดึงดูด อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอกลวง เราทุกคนควรมีวิจารณญาณในการใช้โซเชียลมีเดีย อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ เพียงแค่เห็นจากหน้าจอ การตรวจสอบข้อมูล การระมัดระวังในการนัดพบเจอคนแปลกหน้า และที่สำคัญที่สุด คือการป้องกันตัวเองจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย คือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ เรื่องราวของซิสเตอร์หงนี้คงจะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนบทบาทของโลกออนไลน์ในชีวิตเรา และความรับผิดชอบในการปกป้องตัวเองและผู้อื่น หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเรื่องราวที่เรานำมาเล่าในรายการ Global Hotcast นะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกเรื่องราวข่าวฮอตทั้งไทยและเทศได้ทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ